สวัสดีครับผม และเราจะมาดูเขาว่า ไมค์ที่เราสั่งเนี่ย ของที่เราสั่งเป็นยังไงบ้าง งั้นเดี๋ยวผมขอโทรเช็คก่อนนะว่าเขาส่งมาหรือยังเนาะ ตืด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  ตืดตืด ตืดตืด อ๋อสวัสดีครับพี่ ผมน้ำพุนะครับพี่จาก Lazada หรือเปล่า อ๋อใช่ใช่พอดีผมจะถามพี่ว่าของที่ผมส่งสั่งเนี่ยสั่งจากพี่อ่ะที่เป็นสั่งไม้อ่ะได้ยังครับ อ่าได้แล้วเหรออ๋อพี่ส่งให้ตอนนี้เหรอ อ๋อเออดีดีพี่ส่งที่ส่งมาเลยครับผมแล้วพี่ส่งมายังไงครับ ฮะพี่จะส่งมาจากบนฟ้าเหรอ บนฟากฟ้าเลยนะเอ้าเดี๋ยวนี้เขามีบริการส่งบนฟากฟ้าด้วยเหรอครับ อ้าวเหรออ๋อ เออคือส่งมาฟากฟ้าเพื่อหลีกเลี่ยงโควิดเหรอครับ โหยดีจังเลยดีดีดีผมชอบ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 ผมจะได้ไม่ต้องติดโควิดนะครับเวลารับของจากพี่โอเคงั้นพี่จะส่งมาจากบนฟากฟ้าใช่ไหม ไม่เกินสิบนาที ไม่เกินสิบวิอ๋อโอเคได้ได้งั้นสิบวิผมจะรับล่วงมาจากล่วงมาจากบนฟากฟ้าใช่ไหม อ๋อโอเคได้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 งั้นผมรอจากผมรอเอามือกลางมือรับเลยนะโอเคได้ได้ได้โอเคครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ตุ๊ด เขาบอกว่า ไปรษณีย์เดี๋ยวนี้ เขา Lazada เขาจะส่งมาจากบนฟากฟ้าผมเขาจะไม่ส่งมาแบบไปรษณีย์แล้วเคอรี่ไม่เอาละเพราะว่าเดี๋ยวกลัวติดเชื้อโรคโควิดเขาบอกว่าให้ผมนับหนึ่งถึงสิบไม่เกินสิบ ของจากไปรษณีย์กล่องจาก Lazada ที่เราสั่งเนี่ยจะส่งจะร่วงลงมาจากฟากฟ้าโอเคเดี๋ยวเรา นับหนึ่งถึงสิบกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค พี่น้องนับไปใจนะ ห้า อู้อุ้ยมาแล้วพี่น้องอุ้ยมาแล้วครับผม อู้ อุ้ยมาแล้วครับพี่น้องอุ้ยมาจริงๆด้วยโอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าในนี้มีอะไรบ้างโอ้ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้เขาส่งมาจากบนฟากฟ้าจริงๆแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อจริงๆเนาะโอ้ส่งไวทันใจจริงอย่างนี้แหละผมชอบจะได้ไม่ต้องเสี่ยงโควิดโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมโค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 เคี้ยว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  ไปดูเลยโอเค โอเคมา มาแกะพร้อมๆกันเลยมา ดูให้พร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวขออ่านหน่อยว่ามันคืออะไรนะ มันใช้ได้ได้กับอะไรบ้างนะไม่เป็นไมค์ไร้สายนะครับ นี่ จาก Lazada นะครับผม ผมสั่งจาก Lazada สั่งเมื่อวันที่ ไหนเนาะ สั่งเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับ แล้วก็ผมได้รับได้รับของเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่นะ เอออ่าใช่ยี่สิบสี่สั่งยี่สิบเอ็ดได้ยี่สิบสี่แสดงว่าไปรษณีย์เอ้ยแสดงว่า Lazada เขาส่งมาให้เราสามวันยี่สิบสอง สามสี่ สามวันนะครับเราได้รับของ ไวนะเขาส่งมาจากฟากฟ้าโอ้โหไม่น่าเชื่อ โอเคนี่นะจะจะจะพูดให้ฟังว่าไมค์เนี่ยมันใช้กับอะไรบ้างนะผมฟังดีๆนะ ผมจะอ่านรอบเดียวจบนะครับ ไมโครโฟนสัมภาษณ์ไร้สายระดับมืออาชีพ กล้อง SLR กล้องถ่ายวีดีโอโทรศัพท์มือถือ DV ถ่ายวีดีโออุปกรณ์วิทยุไมโครโฟนสด ไมโครโฟนไร้สายนี่อ่านแค่รอบเดียวพอครับอยากจะรู้ก็ไปอ่านไปฟังใหม่นะครับ ไปเราไปแกะของเขากันเลย ถ้าไม่ดีอ่ะ ไปแกะเลย อ่ะก่อนแกะนะพูดจริงผมชอบสั่งของจาก Lazada นะเพราะว่าผมสั่งจากคนอื่นนะถึงแม้จะมีหน้าร้านก็ตามแต่ว่าของที่ซื้อจากบริษัทอื่นหรือว่าของเพจอื่นๆเนี่ยเวลาเราสั่งของมาเนี่ยแล้วถ้าว่าไม่ถูกใจได้ของผิดเนี่ยเราไม่สามารถคืนของได้ แต่ว่า Lazada เนี่ยผมชอบอย่างอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเราซื้อของมาแล้วไม่พอใจนะหรือว่า ได้ของที่ผิดนะ หรือว่ามันมีตำหนินะเราแบบสามารถส่งคืนได้แล้วเรา ที่สำคัญคือมันไม่หักตังเราสักบาทเลยนะพี่น้อง สมมติเราเราสั่งสองสั่งของไป สองพัน นะแล้วเราจะส่งของคืนเราก็ได้คืน สองพัน ครบถ้วนเลยไม่ไม่เสียตังค์สักไม่ขาดสักบาทนะครับแต่ว่าเราต้องทำก่อนกำหนดประมาณเจ็ดวันนะต้องส่งเรื่องไปที่ไปรษณีย์นะครับปริ้นแบบฟอร์มแบบคืนสินค้าแล้วก็กรอกเอกสารเราไปที่ไปรษณีย์เราส่งผ่านไปรษณีย์ผ่านแต่ว่าใช้เวลานานนิดหนึ่งนะกว่าจะได้ตังค์คืนแต่ว่าได้แน่นอนเพราะว่าผมลองมาแล้วน้ำหนุนใจเราถ้าเราจะซื้อของนะครับไว้ใจ Lazada นี่ผมไม่ได้มาขายของให้เขานะเพราะว่าผมไม่ได้อะไรจากเขาเลยนะครับไม่ได้ได้จากเขาแต่ชอบ จากลูกค้าคนหนึ่งอ่ะเราสั่งของเราได้ผิดเราไม่ชอบเราส่งคืนเลยแล้วเราก็ได้ตังค์คืนทุกบาทนี่แหละคือข้อดีของ Lazada ของผิดส่งคืนได้ตังค์คืนทุกบาททุกสตางค์นะครับผมแต่แต่ว่าอาจจะนานนิดนึงแต่ได้จริงๆนะครับไว้ใจ Lazada พูดอีกครั้งนะผมไม่ได้อะไรนะครับผมไม่ได้อะไรสักอย่างจาก Lazada เลยนะแต่ผมชอบเขาเพราะว่าเราเขาดูแลดีจริงๆนะครับโอเคผมอย่าไปพูดเรื่องอื่นมากเลยมาแกะของกันผมมีอะไรบ้าง โอ้ว้าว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 หน้าตาเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับโอ้โหน่ารักไหม โอเคไปเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินเดี๋ยวคนบอกคลิปยาวก็ไม่น่าดูอีกโอ้อะไรก็ไม่รู้ เราสาทำด้วยใจบอกคลิปยาวไม่น่าดูอีก ป้าเดี๋ยวคลิปนี้จะให้ทำให้ดูว่าทุกคนจะดูคลิปผมแบบจบทุกคลิป นี่ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวสินค้านะอาจจะไม่ให้ดูว่ามันเป็นยังไงผมว่ารีวิวสินค้าไม่เก่งครับไม่มีความรู้อะไรเลย เดี๋ยวเราจะไปลอง test เลยจริงๆเลยตอนนี้คือไมค์จากกล้องโทรศัพท์สดๆนะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองดูกล้องของไมค์ว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไป ต่อไปดูต่อเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือนะคู่มือของกล้องนะนี่นะข้อมือของกล้อง แต่เราไม่ต้องดูเพราะว่าเราฉลาดนะครับเกิดมาแบบฉลาดนะครับ ฉลาดแหลม แต่ไม่ใช่ฉลาดลักขโมยนะพ่อพี่น้องฉลาดแหลมเราจะดูว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรให้อะไร ให้อะไรมาบ้างนะครับผมเฮ้ย ภาษาไทยเนี่ยพูดจังเลยครับแต่ผมขอพูดภาษาเหนือสักแป๊บนึงได้ไหม นี่นะครับเขาก็ฮือ นี่นะครับเป็นไม้คือมาเป็นไม้สองตัวเนาะ ขออู้เหนือสักกับเด้ออู้ไทยเจ็ดแอลครับ อันนี้น่าจะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแบบตัวฮับ ตัวฮับสัญญาณนะอันนี้น่าน่าจะเป็นตัวฮับสัญญาณเพราะมันเหมือนมีสัญญาณเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวฮับสัญญาณเอาไว้ติดกับบนกล้องนะครับผมอันนี้ไว้ติดกับบนกล้องโอเคเราจะดูว่ามีอย่างแห่งพอง มีสองตัวนะครับแล้วอันนี้ก็คือน่าจะเป็นแบบไม้นะไม้ติดใจอู้นะครับเป็นไม้ใจอู้เนาะ โอเค เปลี่ยนภาษาแล้วกันมากลับมาที่ภาษาไทยเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้นะครับเป็นไม้ที่เขาใช้พูดนะ เพราะว่ามันมีเนี่ยครับตัวหนังสือนี่ <laughs> อันนี้เป็นไม้แบบติดกล้องอันนี้เป็นไม้ ไว้พูด นี่ไว้เสียบสายสวิตช์ปิดเปิด off on โอเคไป อันนี้ให้มาละสองอย่างนะครับก็คือไมค์รับไมค์พูดกับไมค์ส่งสัญญาณโอเคเราดูต่อว่า มีอะไรอีก
ว้าว
โอเคตั้งบนนี้ แล้วก็เขาฮื้อทานมาสองกู้นะครับ นี่นะพี่น้องเขาให้ถ่านมาสองคู่หนึ่งคู่สองคู่ฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องซื้อถ่านนะครับเดี๋ยวลองได้เลยว่ามันดีจริงหรือไม่อ่านี่คือถ่านสองกู้นะครับผมโอเค อ่าเนี่ยกลับมาละใส่เลยเนาะถ่านใส่เลยนะ บวกลบใส่ถูกๆนะครับถ้าใส่ถูกมันก็ไปทำงานครับผม บวกลบใส่ถูกนะครับถ้าใส่ไม่ถูกมันไม่ทำงานนะครับโอ้จะแปลทำไมเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อย มา แล้วก็อันนี้นะครับผม ก็ใส่ให้ถูกกันครับ ถ้าใส่ไม่ถูกมันก็จะไม่ทำงาน บวกลบ เทสดูทำงานไหม ลอง on on พร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม โอ้ หนึ่งสองสาม โอ้ยนี่ครับพี่น้อง อีกทีที อ่ะปิดก่อนหนึ่งสอง สาม แปะโอ้โหนี่ครับโอ้โหไฟมาอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้แน่นอนแล้วนี่คือไฟโอเค ปิดก่อนวันนี้ใช้ได้ อ่ะอันนี้เป็นตัว ติดกับตัวกล้องลองเปิดซิว่ามีไฟไหม ครับ อ๋อนี่ใช้ได้ไฟมาแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรสักอย่างนะเรียบๆไม่มีหน้าจอครับนี่นะไฟมาใช้ได้ใช้ได้โอเคปิดอ่ะได้ตัวนี้มาสองตัว ขาสองคู่ อันนี้น่าจะเป็นขาหนีบ นี่นะเอาไว้หนีบกับติดกับกล้องติดกับ ทวดยี่ตัวที่แบบเอาเอาเนี่ย เอาเนี่ยใส่อย่างเงี้ยนะ อย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็หนีบกับกล้องที่มันมีรูกับขาตั้งกล้องอ่ะหนีบไว้นะ โอเคมานั้น โอเค อันนี้มาที่ตัวใส่หนีบตัวเครื่องรับตัวรับตัวรับสัญญาณ แล้วก็นี่เป็นไมค์อ่ะแกะเลยเดี๋ยวจะได้ใช้เลย อันนี้ก็เป็นไมค์ สายไมค์ ไมค์เดี๋ยวจะรู้ว่าประกอบยังไงบ้างนะ อันนี้ก็ประกอบกับสายไมค์ตัวเครื่องไมค์พูดนะนี่นะโอเค ไมค์พูด แล้วก็เขาให้สายนี่มาหนึ่งอีกสายหนึ่งสายนี้น่าจะใช้กับ อ่าตัวส่งสัญญาณนะโอเคเดี๋ยวเราดูว่าผมพูดถูกพูดผิด สายนี้เขาให้มาสองตัวนะครับนี่นะ ให้มาสองคู่ ก็แสดงว่า เป็นตัวสำรองนะครับผม ตัวสำรองตัวนี้ ถือว่าเขาให้มาสองคู่ อ่ะตัวสำรองนะ แล้วก็ให้นี่มา ไอ้นี้น่าจะเป็นตัวแบบที่แบบไปหนีบใส่ใต้ใต้เนี่ย เนี่ยนะผมเห็นในในในคลิปเขาทำเนี้ย แล้วก็เอาไปใส่กับตัวกล้องเป็นกล้องแบบแคนนอนหรือตรงหัวมันอะใส่ตรงหัวมันนะ หัวกล้องนะไม่ใช่หัวผมนะ โอเค ใส่ไว้แล้วก็เอาเอาเนี้ยหนีบไปข้างบน หนีบนี่นะแล้วก็ไว้บนกล้องนี้รับสัญญาณครับผมโอเคให้นี่มา แล้วก็ให้ อันนี้มา อันนี้น่าจะเป็น เหล็กอะไรเนี่ยมันมาแค่หูขี้หูอ่ะแต่ไม่ใช่นะครับ เหล็กนี้เอาเขาน่าจะเอามาแบบติดกับตัวกล้องเพื่อที่จะหนีบเอาไว้ใส่เข็มขัดนะครับให้มันสองตัวสองคู่ แล้วก็อันนี้เป็นหัวแจ็ค หัวแจ็คน่าจะไปเสียบ กับตัวตัวสัญญาณแล้วก็เอาไปเสียบกับ แจ็คที่แบบออกลำโพงออกตู้อะไรนะคิดว่าอย่างนั้น แล้วก็มีไขควงจิ๋วครับนี่ โอ้ยไขควงจิ๋วไขควงแบนนะครับ น่าจะเอาไว้ปรับ ปรับเสียงนะ ปรับวอลลุ่มดังเบานะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค เราไปประกอบกันเลยไป โอเคเราประกอบกันเลยนะแต่ว่าเมื่อ เมื่อกี้ผมจะประกอบแล้วแต่เห็นปัญหาคือว่า ขากล้องผมเนี่ยมันเป็นขากล้องตั้งโทรศัพท์แล้วก็ตั้งกล้องนะแต่ว่ามันมันไม่มี ปัญหามันคือว่าเนี่ยครับพี่น้อง ไอตัวรับสัญญาณเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะเอาไปติดตรงไหนดีนะครับเพราะว่าไอตรงนี้ก็ ไอตรงเนี้ยมันก็ติด กล้องไว้แล้ว ติดโทรศัพท์ไว้นะอันนี้ก็เลยมันก็ไม่ไม่มีที่ใส่ตรงนี้ปกติใส่ตรงนี้ได้นะวางเนี่ยวางแขนเนี่ย มันคอไม่ติดกล้องปุ๊บโทรศัพท์ปุ๊บอันนี้ก็ไม่มีที่ติดผมก็เลยดัดแปลงใหม่นะครับผมก็เลยดัดแปลงใหม่โอเคดูนะผมทำอย่างนี้ครับ นี่ครับผมมาดัดแปลงใหม่เนี่ยเอาแบบเอาเคเบิลเนี่ยมามัดตรงนี้นะเพื่อจะเอาตัวรับสัญญาณมาเสียบตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวดูด้วยกัน นะเสียบตรงนี้ตอนนี้ก็เป็นกล้องสับใส่ตรงนี้ ตัวรับสัญญาณใส่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวดูกันนะเป็นยังไงบ้างครับป่ะดูด้วยกัน นี่ครับทุกคนผมก็ดัดแปลงอย่างนี้นะ บอกแล้วว่าผมเนี่ยมันฉลาดนะครับผม ผมเนี่ยมันฉลาดตั้งแต่เกิดนะครับนี่ดูดูนี่ผมก็เลยทำงี้ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอากล้องตัวรับสัญญาณนะ มาติดตรงนี้ก่อนอื่นเราไปประกอบกันก่อนนะ เราใช้ตัวนี้ครับที่เขาแถมมาสองตัวนะใช้อย่างนี้นะครับพี่น้องสังเกตว่าข้างๆจะมีรูอยู่สองรูนะเนี่ยสองรูเราจะเสียบรูนี้ก็ได้จะเสียบรูนี้ก็ได้นะเลือกเอานะว่าเราจะเสียบรูไหนเราชอบรูไหนก็เสียบรูนั่นเลยครับผมผมว่าผมส่วนตัวผมผมเอารูข้างล่างนะเอาเอารูนี้ครับจะได้เสียบแล้วมันจะไม่ได้ไม่ชนกับข้างบนนะครับ ผมก็ใส่อย่างนี้นะครับผมพี่น้องใส่ข้างหลังนะใส่อย่างนี้นะครับพี่น้อง ใส่อย่างนี้นะแบบเอาแบบเอาปลายมันนะชี้ลงข้างล่างนะครับแล้วก็เนี่ยเสียบเข้าไปตรงรูเลย เนี่ยเสียบรูนี้นะ แล้วก็มาเสียบอีกรูฝั่งนี้ดึงมา แค่นี้ ถือว่าเป็นอันว่าเรียบร้อยสังเกตนะว่าไอ้นี่คือหัวนะให้เอาหัวมันเนี่ยลงข้างล่างอย่างนี้นะครับไม่ใช่เอาขึ้นอย่างนี้นะครับเอาขึ้นอย่างนี้ใส่ไม่ได้นะใช้ไม่ได้ต้องเอาลงอย่างนี้นะแล้วใส่อย่างนี้ แล้วก็เขาให้สายที่มาสองเส้นใช่ไหมเนี่ยเราก็เลือกเอามาเส้นหนึ่งนะครับเส้นไหนก็ได้เลือกเอามาเส้นหนึ่ง ผมเอาเส้นนี้นะแล้วก็เอาสายเนี้ย แกะออกก่อนนะผมพี่น้อง แกะออก แล้วก็เอามาเสียบ ตัวนี้นะหัวมันสองอันหัวไม่เหมือนกันนะนี่นะหัวมันเป็นอย่างนี้ นี่นะครับสีดำหนึ่งหนึ่งหนึ่งวงแล้วก็หัวเป็นเกลียวนะตัวนี้หัวจะเป็นเกลียว กล้องผมมันไม่โฟกัสนะครับ อ่านี่ นี่นะ หัวเป็นเกลียวนะครับหัวเป็นเกลียวเนี่ยใส่ตรงนี้เลยพี่น้อง วิธีใส่นะเรากดไปที่หนึ่งนะกดไปที่หนึ่งกดนิดนึง แล้วก็หมุนเลยครับพี่น้องกดไปแล้วก็หมุนไม่งั้นมันจะไม่เข้าเนี่ยนะเนี่ย แล้วก็หมุนเข้าไป ให้สุดเลย แล้วตอนนี้เราก็มาใส่กับขากล้องที่เราดัดแปลงไปเมื่อกี้นะเนี่ยครับดัดแปลงไปแล้วก็เอามาเสียบตรงนี้เลยครับผม นี่ จะพอดีโหยสติปัญญาผมโคตรฉลาดโคตรฉลาดโอ้โหนี่ห้องนี้ไม่ได้กินปลานะถ้ากินปลาผมจะฉลาดกว่านี้นะครับผมนี่นะใส่อย่างนี้ แล้วก็ เป็นอันว่าเรียบร้อย แล้วอีกหัวหนึ่งนะหัวเนี้ยก็เอาไว้เสียบกับโทรศัพท์นะหรือเสียบกับช่องที่เราจะเสียบกล้องนะนี่เดี๋ยวค่อยไปเสียบนะครับเดี๋ยวค่อยเสียบ มันดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือตัวใช้ไมค์พูดนะมันก็เลยแล้วก็เอาเนี่ย นี่นะครับ ใส่ตรงรูมันก็เลยเอาหัวอะไรลืมนะเอาหัวเอาหัวนี่ลงนะเอาหัวลงนะแล้วก็เสียบตรงรูเลยผมเอาดูข้างล่าง นี่ครับผมยองเสียบอย่างนี้ครับเสียบไปเลย แล้วก็เสียบกันเลยครับนี่ นี่ เสียบไปแล้วมันก็จะเข้าเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องนี่นะ โอเค อย่างนี้เราก็เรียบร้อยแล้วก็ใส่กับไมค์เลย นี่คือไมค์ของเรานี่นะไมค์ เราก็ อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับเสียบเหมือนกันเลยครับเนี่ยเสียบหัวเงี้ย เราต้องกดนิดหนึ่งอย่าลืมนะกดเข้าไป นะกดเข้าไปนะแล้วก็หมุน ให้เข้าล็อก แล้วก็เปิดสวิตช์ นี่ถ้าแค่อย่างเงี้ยคือ เงี้ยคือ on นะครับเอ้ย off นี่คือปิดนะครับเปิดมาชวบไฟขึ้นอย่างนี้โชว์ข้างบนไฟสีเขียวออกในนี้น่าจะโชว์เป็น เป็นแบตน่าจะโชว์แบตแบตแล้วก็สัญญาณนะนี่นะครับ อันนี้อันนี้ก็คือสามขีดก็เป็นแบตนะครับแบตเตอรี่ว่ามันมีกี่ขีดอันนี้อันนี้เป็นขีดขีดที่เป็นสัญญาณนะสัญญาณที่เราใช้พูดว่ามันไกลไม่ไกลอ๋อลืมบอกนะครับไมค์ตัวเนี้ยมันรับสัญญาณได้ห้าสิบเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองตอนนี้เลยแบบแดดร้อนๆไม่เป็นไรเพื่อทุกท่านจะได้เข้าใจว่ามันใช้งานยังไงใช้ได้ไกลห้าสิบเมตรจริงหรือไม่เดี๋ยวเราจะไปใช้พร้อมกันกันพร้อมกันนี่แหละกลางแดดแดดเปรี้ยงๆแหละโอเค นี่ผมเสร็จแล้วนะแค่นี้มันก็ปิดไว้ก่อน อ่าผมก็จะมาเหน็บไว้ เหน็บไว้บนเอวเอวไม่ต้องเหน็บเลยใส่กระเป๋ากางเกงกัน นี่นะผมก็เหน็บไว้เงี้ยพี่น้อง นี่ครับใส่ไปแล้วเข็มขัดด้วย นี่โอ้โหดูดีมีสไตล์แบบเท่ขึ้นมาทันทีครับพี่น้องไม้นี่นะก็เอาหนีบคอไว้โอ้ไม่ใช่นะครับพี่น้องเอาหนีบตรงปกเสื้อไว้ นี่แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราไปดูเลย ไปดูของจริงเลยนะ ทีนี้ผมจะดูของจริงนะผมจะเอานี่เสียบโทรศัพท์เลยนะแล้วก็ไปดูกันว่า ผมจะใช้เสียงไมค์จริงๆเป็นยังไงบ้างตอนนี้เป็นเสียงมันยังไม่ได้เสียบนะครับยังไม่ใช่ไมค์ดีนะต่อไปโอเคเราจะไปดูเสียงจากไมค์ว่ามันชัดเจนแล้วเป็นอย่างไรบ้างโอเคไปดูพร้อมกันเลย โอเค สวัสดีครับผม เป็นไงบ้าง เสียงผมชัดเจนไหม ตอนนี้เราใช้เสียงจากไมค์แล้วนะ ที่เราซื้อมา โอเค เราจะไป test ว่าระยะห่าง ห้าสิบ เมตรเนี่ย มันจะสามารถใช้ได้จริงไหม เดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่โรงเรียน โรงเรียนปิดแล้ว ไม่มีนักเรียนสักคน โล่ง สบาย แต่ว่าร้อนนิดนึง ไม่เป็นไร ผมยอมร้อนเพื่อทุกคน จะได้เห็นของจริงว่ามันดีจริงหรือเปล่า ไป นี่โคตรเท่ครับ โอ้โห เหมือนตำรวจนะผมนี่โอ้โห สุดยอดไป เดี๋ยวเราไปพร้อมกันพร้อมกันเลย นี่นะ เนี่ยเห็นไหม ผมมาไกลแล้ว เห็นปะโอเคไหมไป เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง ไปครับ ไป ไปเลย ไป ทุกคน ไปดูพร้อมกัน อ่าไม่ได้เสียงมีลมลมแรงนะ เราจะลองดูด้วยว่าลมมันแรงเนี่ยมันจะเข้าไมค์ไหม โอเค ไป ดูข้างล่าง โคตรร้อน ดูนะ โคตรร้อนนะน้องทุกคน เนี่ย โอ้โห แดด โคตรร้อน ดู โอ้โห ไม่เป็นไร ผมยอมทุกคน จะได้ดูของจริงว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอ้ โคตรร้อน เพื่อทุกท่านจะได้เห็นของจริง ว่ามันสามารถใช้ได้จริงไหม ไป เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย แต่แดดร้อนจริง โอ้โห ช่วงนี้โควิดมาแรงไม่กล้าไปไหนครับ เอาเป็นว่าเรามารีวิวไมค์กัน ผมขอตั้งตรงนี้เลยนะ ตรงหน้าห้องน้ำนี่นะ เนี่ยตั้งนี่เลย นี่แหละไกลสุดแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะเดินไปนู่นนะ นู่นเลย เดินไปนู่นเลยนะ ลองดูว่าเสียงมันจะหายไหม ว้าว โอเค ผมตั้งตรงนี้นะครับ โอเค ผมเดินไปนะ ตรงนู้นนะ เดี๋ยวลองดูกันเลยว่ามันกี่ก้าวนะว่ามันไกลแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ห้าสิบเมตรว่าถึงป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่เก้าที่ห้าสิบนะ ถ้าห้าสิบเมตร ก็ประมาณเนี้ยเห็นคนเห็นผมไหมเนี่ยห้าสิบเมตรนะ เพราะผมเพราะว่าเมตรหนึ่งก็ประมาณเนี้ยครับ ผมก็ก้าวมาประมาณเนี้ยก้าวมาห้าสิบเก้า น่าจะห้าสิบเมตร ผมจะลองไปอีกประมาณสักสิบเมตรนะ หรือว่า หรือว่าไปให้สุดประตูเลยว่ามันมีกี่เมตรนะ จากนี่ไปก็คือจะเป็นก้าวที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ลองดูว่าเสียงมันจะยังได้ยินไหม เสียงมันจะยังชัดไหม เสียงมันจะหายหรือไม่หาย โอเค เราไปดูกันต่อไป ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สิบ โอเค สิบเมตรนะ เนี่ยเจ็ดสิบเมตร ก็ไม่รู้ว่าเสียงมันได้ยินไหมหรือว่ามันหายไหมผมก็ไม่รู้นะครับลอง ไปสักสิบเมตรนะสิบละ เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ ผมจะมาสุดประตูแล้วเนี่ย แปดสิบ ประมาณแปดสิบเมตรไม่มากกว่า ลบ แปดสิบเมตรโอเคผมจะกลับแล้วเพราะมันร้อนมากนะครับเดี๋ยวหน้าผมดำ ไปเลยนะก็คือแปดสิบ แปดสิบเมตร โอเค พอได้ยินเสียงผมไหมผมจะพูดมาเรื่อยๆนะผมก็จะกลับมาเรื่อยๆลองดูว่าเสียงมันจะหายจากที่ไหนนะ โอเคผมจะนี่อันประมาณสักนี่คือน่าจะประมาณ ห้าสิบนะโอเคผมไปต่อละ ไม่รู้ว่าเสียงผมหายไหมนะผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับโอเคผมก็พูดมาเรื่อยๆตามภาษาของผม ก็ขณะที่ผมพูดไปเรื่อยๆก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ subscribe ผมด้วยนะผมไม่จะพูดอะไรละ กดไลค์กดแชร์ subscribe ไม่เยอะนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะอย่าว่าคลิปผมยาวเลยนะดูให้มันจบแล้วกัน ถ้ามันยาวก็กอไปแล้วกันนะครับผม ไม่ว่าผมทำเพื่อทุกคนจะได้รู้ว่าไมค์เนี่ยมันใช้ได้จริง หรือไม่ ครับผมโอเค ฮะ ผมกลับมาแล้วครับทุกคนเป็นไงบ้าง หน้าผมมืดผมหาแสงกันโอเคนี่แสงสว่างแล้วเป็นไงครับพี่น้อง เสียงหายไหม เสียงชัดไหม เสียงมันขาดขาดหายหายไหม โอเค ผมก็หวังว่าจะจบคลิปตรงนี้นะกันเนาะ ไม่รู้นะว่าเสียงทุกคนได้ยินผมเสียงผมชัดไปนะเดี๋ยวผมจะลองฟังดู โอเคงั้นก็ ผมขอจบคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับพี่น้องทุกท่าน ก็อย่าลืมนะอันนี้เป็นไมค์แบบ ไมค์ ไมค์แบบอัดเสียงไมค์บันทึกเสียงนะ ผมซื้อมันราคาเท่าไหร่ผมไม่บอกนะแต่บอกก่อนว่า ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะครับผมบอกแค่นี้ บอกก่อนนะว่าผมไม่ได้อะไรจาก Lazada นะครับผมซื้อสั่งผมรีวิวของนี่ไม่ได้อะไรจาก Lazada นะแต่ถ้าใครอยากจะเป็นสนับสนุนผมนะผมยินดีนะครับผมอ่าโอเคผมหวังว่าผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่อยากจะซื้อไมค์ไร้สาย ที่อยากจะทำคลิปทำ YouTube ใหม่นะครับผมเชื่อว่าไมค์เนี้ยมันช่วยคุณได้ นะครับลองดูนะ นี่คือของจริงนะผมไม่ได้โม้นะเพราะผมไม่ได้ ผมไม่ได้พูดอะไรที่แบบ ไปเรื่อยนะเนี่ยผมใช้จริงๆเลยประกอบเสร็จใช้เสร็จตอนเนี้ย ใช้พร้อมทุกคนตอนนี้แหละก็คือว่าโอเคถ้ามันดีก็ ผมจะลองว่าผมใช้มันแล้วเดี๋ยวลองดูว่ามันดีจริงก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะ สุดท้ายผมขอจบคลิปนี้นะครับผมจบแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ผมเยอะนะเดี๋ยวเราดูว่าคลิปต่อไปผมจะทำไงบ้างถ้ามันได้สักผมตั้งใจว่าถ้าได้สักห้าร้อยสามร้อยพอแล้วสามร้อยก็ได้สามร้อย sub นะผมไปซื้อกล้องเลย ผมยอมกินแล้วแม่ผมจะเอาตังค์เงินเดือนเดือนผมออกมาเนี่ยผมจะออกไปซื้อกล้องเลยนะถ้าผมได้แค่สามร้อย sub ผมไปซื้อกล้องเลยเพื่อภาพมันจะได้สวยขึ้นและดีขึ้นนะและจะได้ใช้ไมค์ตัวนี้กับกล้องจะได้ไปแอบถ่ายคนอื่นต่อไปนะครับถ้าอยากให้ ทุกคนอยากถ้าอยากเห็นผมแอบถ่ายแกล้งใครอย่าลืมกด sub ให้ผมเยอะนะผมจะได้มีกำลังใจแล้วไปซื้อกล้องเพื่อทำคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ของผมจบแค่นี้ครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับผมช่องตามอารมณ์คนหลายใจนะผมจะไม่เปลี่ยนละตามอารมณ์คนหลายใจอย่างเดียวตามอารมณ์คนหลายใจและเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เยอะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ชอบ เพี้ย โอเคนะครับ ว่าจะจบคลิปแล้วแต่ว่าพอมาเปิดฟังแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้นะครับว่าเข้าใจอย่างนี้นะว่าเห็นแล้วว่าเมื่อกี้ข้างล่างนะครับลมมันแรงมากแล้วก็เห็นแสดงเห็นว่าเราจะเห็นว่าลมเนี่ยมันเข้าไมค์นะ แล้วก็ลมแรงมากแล้วมันเข้าไมค์แล้วมันไม่ได้ยินไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าอยากพูดเนี่ยให้เอาไมค์นะซ่อนไว้ข้างในครับเพื่อไม่ให้ลมมันโดนอาจจะช่วยได้เนาะนี่คือข้อเสียมันคือว่าลมเนี่ยมันแรงลมมันเข้ามันดูดลมมันเข้าไปรบกวนนะครับมีเสียงรบกวนข้อสองคือ ห้าสิบเมตรจริงครับโอ้โหแต่ห้าสิบถึงหกสิบเมตรเนี่ยมันยังได้ยินอยู่นะ แต่ถ้าหกสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรหกสิบเมตรเป็นขึ้นเป็นต้นไปเนี่ย ไม่ได้ยินละได้ยินบ้างแต่เสียงมันจะขาดขาดหายหายนะครับทุกคน ก็เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบไมค์ตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับติดต่อผมได้ครับผมผมจะบอกให้ว่าผมซื้อที่ไหนยังไงบ้างเท่าไหร่นะครับเอาว่าแต่อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าไมค์นี้ก็ใช้ได้ไม่เกินห้าสิบเมตรถ้าเกินก็อย่าให้เกินหกสิบเมตรนะครับเสียงมันจะได้ยังไม่หายถ้าเกินนี้แล้วเสียงมันจะหายนะครับก็ไปซื้อไมค์อื่นที่ราคาแพงขึ้นไมค์ที่มันสามารถไปได้ไกลขึ้นแล้วกันนะครับผมเนาะก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย